หนึ่งเป็นกิฟนะคะเป็นพี่กิฟแมน แล้วก็ให้เจ็บเขาป่วยเนาะป่วยมาถามหนูเป็นอะไรลูกเนี่ยให้ให้ให้หนูก็อยากอยู่บ้านอยากอยู่หอแต่แม่บอกให้อยู่นะคะแกอุ้ยเนาะเขาก็โทรหาแม่แม่บอกว่าบอกให้อยู่ค่ะ บอกให้อยู่กับพ่อแต่ลูกไม่อยากอยู่กับพ่อถ้าแม่ให้อยู่กับพ่อหนูจะฆ่าตัวตายละครูรู้ไหมหนูเอามีดออกมาหลายครั้งละนะคะแกอันนี้คือเราอ่อนอู้นะเขาไม่สามารถจะจูนกับพ่อเขาได้เพราะพ่อมีครอบครัวใหม่พ่อพาลูกใหม่พาเมียใหม่ไปกินข้าวแต่พ่อทิ้งหนูไว้ที่บ้านอย่าหนูรับไม่ได้พ่อให้หนูทำงานทุกอย่างเลยแต่ลูกใหม่ไม่เห็นได้ทำอะไรเลยอะค่ะคือแบบ โอ้มันใจใกล้เนาะครูก็พยายามอู้กับเขานะคะคือแบบบ่เอาเนาะให้เลยบ่เอาสักอย่างนะคะบ่เอาจะอยู่หอลูกเดียวของแม่บรรลุกว่าค่ะนครสวรรค์ก่อนเนาะห้องมาอู้แม่ก็ว่ามันใจอันนะคือแบบ ทั้งแม่ทั้งพ่อวันประชุมผู้ปกครองเราขอพูดกับคุณพ่อก็ได้ว่า เป็นอีอีพ่อเป็นเหมือนตกใจว่ามัมมี่นะคุณครูเอะค่ะ ก็เลยว่าเอ๊ะมันมันอะไรอย่างกันอย่างลูกก็อู้บ่ตรงกับพ่อ นะคะก็คืออู้บ่ตรงกันเลยว่าคุณพ่อคุณพ่อถ้าถ้าเป็นแอบน้องตอนนี้น้องปฏิเสธคุณพ่อเนาะคุณพ่ออยู่ห่างๆเขาคือพ่อเปิ้นเป็นห่วงอ่ะเปิ้นก็พยายามไปจ้ำจี้จ้ำชัยว่าเอออ่านหนังสือหรือยังเนี่ยค่ะแล้วเขาเป็นพี่อ่ะแล้วเขามีน้องเล็กๆสองคนเปิ้นก็เลยว่าเขาควรจะดูแลน้องสอนการบ้านน้องในมุมคุณพ่อมันมองอันเนาะแต่เด็กก็บอกว่าอะไรก็ให้หนูทำไปหมดน้องไม่เห็นต้องทำอะไรเลยอ่ะเด็กอยู่แค่น้องก็อยู่ป หกแล้วตัวเก่าอยู่ม สี่อ่ะพ่อก็ให้สอนการบ้านก็หาว่าเป็นภาระตัวเก่าก็เอาพ่อพ่อส่งไปเรียนกิฟทะเลาะกันพ่อบอกเลยว่าถ้าไม่อยากอยู่กับพ่ออยากไปอยู่หอ ก็จะส่งปิ๊กบ้านส่งปิ๊กไปถึงงานลำปางกระโดดลงรถ นะคะกระโดดลงรถกระโดดลงรถตำรวจก็ดักไว้อะค่ะ วิ่งไปหาตำรวจตำรวจยับพ่อไว้พูดอย่างคือพูดโอ้คือเปิดเริ่มไห้อะค่ะคือแบบโอ้ตายละคือแบบทำไมเป็นอี้อะ เลยแบบก็เลยว่าเอาอี้คุณพ่ออยู่ห่างๆเขาไว้เนาะคุณพ่อต้องยุ่งกับเขาเอามาอู้กับเขาถ่องแกะถ่องแกะนะคะบอกว่านักเรียนถ้าเกลียดพ่อมากๆเอางี้บออยู่กับพ่อไปก่อนเดี๋ยวถ้าอยู่ม หกถ้าจะต้องติวอย่างใดอ่ะ ก้อยมาอู้กันเหมือนกันหนึ่งอย่างใดเปิ้ลก็เป็นพ่อบัดดีอย่างใดก็คือพ่อห้ามห้ามแย่จะแย่เพราะว่ามันแบบบัดถูกทั้งสองทางเนาะครูก็บอกว่า ครอบครัวเป็นอย่างไรก็ไม่อยากจะยุ่งเลยค่ะแต่แกมาจูนทัศนคติบอกว่าเต็มที่อดเอาทำสามปีถ้าไม่อยากอยู่กับพ่อ อยู่มหาลัยได้อยู่หอแน่ๆคืออดเอาสามปีนี้อดได้บอกพ่ออันแม่จะให้ปิ๊กไปอยู่ที่บ้านละบอกให้เรียนปริ้นให้เลือกเอาว่าตอนนี้จะเรียนปริ้นหรือจะอยู่กับพ่อ นะคะ ถ้าอยู่กับพ่อได้เรียนปริ้นแต่ถ้าไปอยู่กับพ่อจะอยู่หอไอ้ปิ๊กไปเรียนที่บ้าน เขาก็อยากเรียนที่นี่นะเพราะเขามีเพื่อนมีอย่างแล้ว ก็เลือกที่จะอยู่โรงเรียนปริ้นพอเลือกที่จะอยู่โรงเรียนปริ้นบอกว่าไม่ต้องไปสนใจถ้าพ่อว่าอย่างก็คือว่าเพื่อนเป็นห่วงเขาก็เลยบอกพ่อว่าคุณพ่อยังบ่ต้องยุ่งกับเขาเด้อนะ เมินเมินเข้าไปพอเด้อบ่ต้องจ้ำจี้จ้ำไชเทอมเดียวคุณครูคุณพ่อแม่ฮู้ก็คะเขาสามารถเข้ากันได้เพราะต่างคนต่างปรับตัว ตอนนี้ไปไหนไปไหนพ่อก็ไปส่งตลอดนะคะ แล้วก็ดีขึ้นเฮียนก็ดีขึ้น จริง ๆ คือบางทีเราต้องเข้าใจนิดนึงก็เข้าใจพ่อเปิ้นพ่อก็เป็นห่วงนะคะ คือจ้ำจี้จ้ำไชเพราะว่าค่อยได้ดูแลเขา พ่อคิดว่าพ่อจะชดเชยเวลาที่พ่อห่างจากเขาไว้อะค่ะ เพราะฉะนั้นพอเขามาอยู่พ่อจ้ำจี้จ้ำไชทุกอย่างก็กลายเป็นทำไมพ่อมายุ่งกับหนูหมดเลยมองบ่เหมือนกันมองคนละมุมนะคะ ต้องเข้าใจลูกตัวอันนี้มุมแรกแถมอันหนึ่งพ่อกับแม่ก็เลิกกัน พ่อเป็นคนที่จะต้องส่งเสียดูแลลูก แต่พ่อก็ไม่ส่งเสียดูแลอะค่ะ คุณครูก็บอกหูพ่อมาหาลูกที่โรงเรียนก็ลูกไม่ยอมไปหาอ้าวทำไมไม่ไปหาพ่อเขาก็บอกยอมไปค่ะไม่ยอมไปหาพ่อก็เลยอ้าวเกิดอะไรอย่างขึ้นเนี่ยก็เอาลูกเพื่อนไปหาพ่อบอกว่าอย่างวันแม่เพื่อนก็มาเดินแล้วคุณครูทำไมเอาลูกไปเจอพ่อแต่เขาก็บอกหูเรื่องในครอบครัวบางทีมีอย่างบางอย่างบอกเขาหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าบางทีเขาบอกบอกเขาอ่ะมันเกิดเหตุการณ์อย่าง ตั้งหลังมาเขาบอกว่าเป็นอย่างไรพ่อแม่เปิ้นเปิ้นห้ามพ่อมาเจอลูกค่ะ แล้วคราวนี้พ่อมาเจอลูกที่โรงเรียนอ่ะเขาบอกว่าค่ะเขาเอาลูกไปเจอพ่อก็เลยโดนแม่เปิ้นเดือนแถมก็คือแบบเออเขาบอกว่าที่บ้านเป็นนี้เพราะฉะนั้นถ้าที่บ้านมีอะไรอย่างที่ทางโรงเรียนจะต้องรู้ของคุณพ่อคุณแม่บอกเขาตัวนะคะว่าน้องมีปัญหาอย่างหรือเปล่าครอบครัวยังอยู่ด้วยกันอยู่ไหมเหล่านี้สำคัญกับเด็กมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเรียนหนังสือเนี่ย ถ้าเหล่านี้มารบกวนจิตใจเขาได้เขาก็จะเรียนมาได้ อย่างน้องที่คุณครูเล่าตะกี้ช่วงแรกเขาเรียนหนังสือไปได้เลยนะ แต่ตอนเนี้ยเขาเรียนดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ